You a dog เหม็นขี้หมา Some people make เหม็นคือเหม็นขี้หมานี่พี่น้อง กลิ่นหมาใดบุ ขนหมาอยู่นี่เหม็นเหม็น ฟาวเลนเซ่เด้อจ้ะเด้อ มานั่งชมวิวแต่ว่าบ่มีแดด Can speak no problem วิวงามบ่พี่น้อง ฟาวเลนเซ อันนี้ต้นคือยังต้นคือยังต้นโพนี่แต่บ่แม่นต้นโพแต่ว่าใบคล้ายๆกันพี่น้อง เนี่ย สาวกาฬสินธุ์บ่แน่ใจว่า ใช่ต้นโพไหม ใบคือใบโพเลยแต่ว่าบ่แม่นดอก เหมือนมากเลย ย่อยยำแยง พู้นน่ะ นกน้อยเพิ่นลอยตุ๊บป่องตุ๊บป่องอยู่เพิ่นมา เพิ่นนึกว่าเพิ่นสิมีอาหาร แกนึกว่าจะมีอาหารกินไม่มีเลย โขดหินพี่น้อง โขดหินมีทะเลมีแต่ว่าบ่มีหอยให้หาเนาะพี่น้องเนาะ คันแม่นมีหอยมีหยังคือจั่งอั่น ทางฝรั่งเศสแหม ก็สิดีอยู่เดะเนาะ ข้อยก็สิได้มาทะเลดู๋ดู๋มาหาจกหอยจกปู อันนี้บ่มีบ่มีหอยบ่มีปู คันแม่นมีหอยมีปูก็สิดี เขาเจ้าอยู่ทางฝรั่งเศสอั่น เทิงหอยขมทะเลเทิงหอยอั่นแมลงภู่เทิงหอยนางรม เทิงปูเทิงสะระแหน่ อยู่นี่บ่มี มีแต่น้ำใสติ่งหลิ่ง กับขี้ตะไคร่น้ำเนี่ย คันแม่นมีก็สิโอ้คักอยู่ พู้นพระเอกนั่งอยู่ทางพู้น <laughs> อากาศมืดมืดพี่น้องอากาศบ่ค่อยดีปานใด อากาศไม่ค่อยดีเท่าไหร่ อากาศมืดมืดพู้นไปละนกตัวนั้น ลอยตุ๊บป่องตุ๊บป่องหนีล่ะพี่น้องตอนแรกเพิ่นนึกว่าอั่น สิมีแนวกิน <laughs> เพิ่นนึกว่าสิมีของกินแหมนกก็ได้ ไปละพี่น้องพู้นน่ะ มื้อวะมื้อวานฝั่งพู้นพี่น้องบ่แม่นมื้อวานมื้อวานก่อนพู้นอยู่ฝั่งพู้น ที่ไปอั่นมื้อวันอาทิตย์ พากันไปฝั่งพู้นพี่น้องฝั่งโรงแรมเหลืองเหลืองหม้องเรือจอดพู้นไกลไกลพู้น มื้อนี้มาฝั่งพี้มื้อนี้ <laughs> ขับอ้อมอยู่เลาะนี่ล่ะพี่น้อง หม้องเที่ยวเลาะเก่าเก่านี่ล่ะแต่ว่าก็งามคือเก่า เพราะว่ามันบ่ไกลพี่น้องมันบ่ไกล ขับอ้อมไปอ้อมมาอยู่เลาะนี่ล่ะบ่ต้องไปเที่ยวไกลเที่ยวอยู่เลาะนี่ล่ะวันหยุดก็มาเล่นอยู่เลาะนี่ล่ะ งามบ่พี่น้อง อันนั้นเกาะหมู่บ้านฟาวเลนเซเด้อนั่นเด้อ นะ เดี๋ยวขยายให้เบิ่งเนี่ย เป็นเกาะน้อยๆ ออกยื่นออกมาทะเลเนาะ ฟาวเลนเซเพิ่นว่า ฝั่งทางพู้นก็พู้นหมู่บ้านเทิงภูเขาพี่น้องเป็นหมู่บ้านเป็นกลุ่มเป็นกลุ่มเป็นกลุ่มขึ้นไปหลาย หมู่บ้านเป็นกลุ่มเป็นกลุ่มขึ้นไปหลายพู้นน่ะ สาวกาฬสินธุ์ก็ซี้ล่ะ อ้อมแอ้มอยู่เลาะนี่ล่ะพี่น้องบ่หาแต่ไปไกลดอกเอาวิวงามๆมาฝากหมู่เจ้าก็อยู่เลาะนี่ล่ะ <laughs> เนาะ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลก์กดแชร์ให้แหน่เด้อให้กำลังใจแหน่จ้ะ เว้าเรื่องอั่นโขดหินโขดทะเลซั้นดอกจ้า เพราะว่าอั่นทางฝรั่งเศสเขาเจ้ามีหอยมีหยังให้เก็บซั้นดอก อยู่นี่บ่มีซ้ำ เสียดายบ่มีคือเขาเจ้าเนาะ คันแม่นมีก็สิโอ้ยสิคักอยู่ พู้นน่ะพ่อใหญ่นั่นเลานั่งท่าอยู่ ข้อยมาไลฟ์สด <laughs> ไลฟ์สดพี่น้องไลฟ์สด เวลาเฮ็ดคลิปบ่ทันตัดต่อบ่ทันก็ไลฟ์สดเอาพี่น้อง มื้อใดว่างว่างกันเราถ่ายคลิปถ่ายวิดีโอไปไว้หลายหลายเราจั่งค่อยไปนั่งตัดคลิปเอา อั่นเห็นวิวงามงามอิหยังงามงามก็เฮ็ดวิดีโอบ่ทันนั่นก็ไลฟ์สดเอาเว้าสดเอาพี่น้องคิดได้อันใดก็เว้าไป พูดคุยกับพี่กับน้องไปเนาะ แต่ว่ามื้อนี้แดดบ่มี แดดไม่มี แดดไม่มี พู้นน่ะ เรือเพิ่นแล่นอยู่ฝั่งใดบ่คลื่นน้ำทะเลคือปึบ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 หมู่เจ้าเห็นคลื่นน้ำทะเลบ่พู้นน่ะ เรืออยู่ฝั่งใดบ่ มื้อนี้บ่มีคนมาอั่นอาบแดดพี่น้องคันแม่นแดดดีนำหมู่นี้เต็มเบิดเดะพี่น้องนำหมู่นี้ คนเต็มเบิดเดะบ่ได้มานั่งมายืนถ่ายจั่งซี้เดะ เขาเจ้าเอาสาดเอา สาดเอาเสื่อพากันมานอนอาบแดดเต็มนำหมู่นี้เนี่ย บ่ได้ว่างเลย มื้อนี้บ่มีมันแดดบ่ดีมันครึ้มครึ้ม ครึ้มครึ้มมืดมืดพี่น้องครึ้มครึ้มมืดมืดก็เลยอันนี้ ต้นอันนี้ว่ามันคือต้นโพธิ์ คือต้นโพธิ์ใบคล้ายคล้ายอยู่แต่ว่าบ่แม่น เหมือนแต่ไม่ใช่ บรรยากาศดีดี <laughs> บ่ได้ใส่ฟิลเตอร์หน้าแหล่เอ็นเอ็นพี่น้อง บ่ได้ใส่ฟิลเตอร์หน้าแหล่เอ็นเอ็น เสียงน้ำ เสียงคลื่นต๊อกแต๊กต๊อกแต๊ก ซี้ล่ะพี่น้องเอ้ย วันหยุดก็ได้อ้อมเลาะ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 อยู่เลาะนี่ล่ะ ไปไกลก็จักสิไปไส ไปไกลก็ขับรถเมื่อยซื่อซื่อพี่น้อง บรรยากาศก็คล้ายคล้ายกัน อยู่เลาะนี่เรามีหม้องเที่ยวหม้องอั่นมานั่งเล่นนั่งหยังก็อยู่เลาะนี่มันก็บ่ไกล ขับรถสิบนาทียี่สิบนาทีก็ฮอดจั่งซี้นะ เป็นเมืองน้อยน้อยเมืองเล็กเล็กแต่ว่าก็โอเคจั่งซี้นะ ก็อยู่ได้เนาะ <chuckles> ขอบคุณเด้อจ้าที่เข้ามาให้กำลังใจเนาะ โอ้ย แมงเอียงมันคือแมงกีนูนแท้ เหมือนแมงกีนูนเลยคำแพงสวัสดีค่ะ มื้อนี้มาเที่ยวข้างนอก มาเที่ยวข้างนอก เดี๋ยวคุณยายจะให้ดูวิว คุณยายจะให้ดูวิว งามบ่ วิวงามบ่ คำแพง วิวงามบ่คำแพง พามาชมวิวข้างนอกเด้อมื้อนี้เด้อ พุ่นน่ะเสียงรถไฟแล่นจวดๆอยู่ทางเทิง ข้างหลังเป็นรถไฟเด้แล่นจวดจวดจวดอยู่ บ้านหม้องข้างนั้นเป็นตาอยู่เป็นเกาะเป็นนั่นเห็นบ่ เป็นไอ้ เป็นหมู่บ้านเล็กๆเทิงเนินเขาเห็นไหมเป็นเกาะเป็นตาอยู่ น่าอยู่จังเลย ตอนนี้จักโมงวะ ตอนนี้กี่โมงไม่รู้เนาะ ถ้าแดดดีนะ อันนำแม่น้ำนี่เรือเต็มเลยเดะ มื้อนี้บ่มีแดด คนเล่นน้ำก็บ่มี เป็นครึ้มๆเขาเจ้าเลยบ่ออกมากัน เพราะว่าอั่น ทางโทรทัศน์เขาเจ้าประกาศอยู่ว่ามื้อนี้ฝนสิตกช่วงบ่ายว่าซั้น คนก็ก็เลยบ่เห็นคนมาเล่นน้ำกัน ปกตินี่สิมีเดะ คนเต็มนำหมู่นี้ พาลูกพาเต้าพากันมานอนอาบแดด แต่ว่ามื้อนี้เงียบ เงียบเงียบเงียบมิดซีรี ทางพู้นก็มืดมืดพู้น พู้นทางพู้นไปอินทราเกน เอารถเมล์ ครึ่งชั่วโมงแล่นเทื่อหนึ่งรถเมล์ ครึ่งชั่วโมงวิ่งทีหนึ่ง โอเค ได้แปดนาทีเก้านาทีแล้ว ลงกันเด้อ ลงกันเด้อ บ๊ายบาย ขอบคุณหลาย ๆ จ้า